ก็กราบสวัสดีชาวสกาทุกคนด้วยนะ ก็อยู่กับผมแล้วนะครับ เอกนะวันนี้พบกับการรีวิว Valor Pass ซีซั่นใหม่นะ ซีซั่นที่ 41 ของเซิร์ฟไทยนะครับ ถ้าเซิร์ฟเวียดนามเขาน่าจะเดือนต่อเดือนปะของไทยเรา 2 เดือนนะครับ เห็นปะระยะเวลา 2 เดือนเลเวลถึงเลเวล 90 นะครับ สกินใหม่ไฮเตะสกินใหม่ดาซี่แล้วก็สกินใหม่เฟนิกซ์นะ ผมว่าก็สวยอยู่ ควอนตัมนะ สกินชื่อควอนตัมเหรอ เพียง 549 นะ ได้กรอบโปรไฟล์นะครับ ซื้อล่วงหน้าก็ได้ นี่เห็นไหมมันจะมีบอกอยู่เงื่อนไขนะครับ บวกค่าผลงาน 30 เลเวล เหมือนเคยครับ แต่กรอบโปรไฟล์ไม่ค่อยหวือหวานะ เดี๋ยวเราไปเปิดกัน มีตาลเชิญด้วยเหรอ ก็ดีนะ ใคร pre-register แล้วได้ก็โอเคอยู่ แต่ผมมีแล้วนะสิ ฉีดารุมะ of Luck อะกับตีมี่ทานุกิ of Fortune อะ เซ็งจัง แต่ได้เหรียญ VP 41 ด้วยนะ ไม่รู้ว่าใช้ในการแลกอะไร ต้องรอดูในไอ้นี่นะ ดูกิจกรรมอีกทีนึง ก็อัปเดตกิจกรรมในส่วนของไอเทมนะครับ เผื่อใครสนใจนะ 299 นะครับ เปิดเพื่อนี่นะ เห็นปะ ทางเชิญเมจสุดฮิต ค่อนข้างดีนะ ส่วนสกินสาย carry ก็ใครอยาก จะเปิดเพื่อเลือกรับก็จัดไปครับ 199 ค่อนข้างถูกนะ ถ้าเปรียบเทียบกับตอนมันมาใหม่ๆนะครับ ก็อันนี้ mage อันนี้สาย carry นะ mage carry นะ เผื่อใครอยากจะปิดในของซีซั่นนี้นะ ซีซั่นที่ 40 ก็อย่าลืมมาเติมอัดเข้าไปนะครับ ก็ ส่วนตัวถ้าคิดว่าใคร ซื้อแพ็คเล็กแล้วคิดว่าอยากจะได้ไอ้นั่นอะลอตเตอรี่ในไอ้นั่นนะลอตเตอรี่ใน Valor Pass ได้เต็มเร็วๆใช่ปะ ก็ จัดได้นะครับ ชิ้นส่วนสกินของซากุระฟุบุกิเวเลสก็ มาสุ่มได้นะ แต่เห็นเขาบอกว่าในนั้นในสุ่มหน้านั้นน่าจะมีอยู่ปะ ส่วนที่เราจะแนะนำจริงๆก็คือนี่เดี๋ยวผมให้ดู ในส่วนของสกินยีน่านะครับ สกินยีน่าสกินนี้นะ มิสอาร์วีนะครับ ค่อนข้างสวยนะในราคา 299 นะ
Is that the moon I see? Or the stars?
กับ skin สงกรานต์ที่ทุกคนรอ
Every atom of me is another universe.
เหลือ 399 นะครับ ของทูเลน ค่อนข้างสวยนะเผื่อใครอยากจับจ่ายใช้สอยนะก็มาจับจ่ายได้นะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะซื้อ ที่เราซื้อ Valor Pass เมื่อกี้เหมือนกับว่าเราได้เหมือนกับซื้อล่วงหน้าเฉยอะรออัปเดต น่าจะวันที่1ป่ะ เดี๋ยวลองดู ใช่สิ้นสุดอีก4วันนะครับก็ เดือนนี้มันอะไรอะ กรกฎาคมมะ คมมี31วันก็นั่นแหละสิ้นสุด31ขึ้น1ใหม่ก็น่าจะ Valor Pass ใหม่เลยนะคร่าวๆที่สรุปไว้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Valor Pass นะ เดี๋ยวไปดูหน้าของมันอีกทีรอบนึงแล้วกันไป นี่ครับ Valor Pass นี่ที่เราซื้อนะก็จะได้กรอบโปรไฟล์ Quantum Sen ปะมันอ่านว่า Quantum ปะQuantum Sen นะถูกแหละนะ ส่วนตัวก็คิดว่าค่อนข้างดีนะเปิดเพื่อรับตาลเชิญ skin สุดแรงน่ะ อันนี้ดีสุดเลย สำหรับใครที่ไม่มีฉี่กับตีมี่นะแต่ช่องเรารีวิวไปแล้วนะครับอย่าลืมไปดูได้นะ รีวิวไปแล้วก็ค่อนข้างดูเยอะอยู่ สถานะพรีเมียมตลอดซีซั่นก็ ทุกครั้งครับตั้งแต่เราเติมอีจิโกะแล้วนะ ตั้งแต่บีสนะเราเติมตั้งแต่ตอนนั้นนะครับค่าผลงานบวก30เลเวลก็เดิมๆนะในส่วน skin ก็จะมาใน3 skin นะครับผมว่าค่อนข้างดีนะเดี๋ยวป้าไม่เขียนไว้ว่า5วันสุดท้ายก่อนเริ่มซีซั่นนะครับ ซื้อคัมภีร์ล่วงหน้าเลยก็ค่อนข้างดี ถ้าเปรียบเทียบกับกิจกรรมก่อนหน้านั้นแต่กิจกรรมก่อนหน้านั้นเราสามารถซื้อแล้วเราสามารถเล่น skin ได้เลยนะอันนั้นก็ค่อนข้างดีมากกว่าเลยล่ะ เยี่ยม ส่วนกิจกรรมแพนด้า login วันที่30ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับ ปลดล็อก skin ฟรีก็นั่นแหละ สำหรับใครที่ช่วยเพื่อนบ่อยๆหรือมีรหัสเก่าๆก็จะได้ skin เร็วหน่อยนะแต่ของผมเป็นสายช้าๆนะได้พาเล่มงามไม่รีบครับไม่รีบ นะเปิดทุกโหมดนะครับเผื่อใครไม่รู้นะถึงวันที่30เดือน7นะก็เดือนนี้แหละ คร่าวๆก็ซากุระฟุบุกิใครอยากสุ่มก็มาได้นะผมว่าค่อนข้างดีนะ มีนี่เห็นนะเสีย359ได้ ในส่วนของยอน แล้วก็คาเฟนี่ในชุดนักเรียนนะครับ อย่าลืมมาสุ่มนะถ้าใครอยากได้นะ ก็ถ้าใครอยากได้เวเลสด้วยก็ค่อนข้างคุ้มนะมันก็เหมือน skin แถมแหละ ล่าสุดรถก็เดิมๆครับเติมคูปองเราเติมไปแล้วนะ นี่สิ่งที่น่าสนใจก็คืออันนี้ผมไม่กล้าสุ่มจากใจเลย ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ส่วนอัปเดตในส่วนของเติมคูปองห้วงอวกาศก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรนะ skin ก็เดิมๆนะครับ แต่ผมยังไม่กล้าแลกกลัวมี skin ใหม่ นี่ครับส่วนกิจกรรมลูกแก้วทองก็เดิมๆนะก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะครับ ก็ ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปให้ครับส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน เจ้าเน่บัตรนี้อย่าลืมกดไลค์ล่ะกด sub ด้วยนะ bye เดี๋ยวถ้าเจ้าตัวของ skin เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวนะครับ ส่วน skin collab ในส่วนของ Hunter Hunter ก็น่าจะได้รีวิวแหละ ดูทรงแล้วน่าจะได้รีวิว ก็แล้วเจอกันเจ้าเน่บัตรนี้